ภาษาไทย ง่ายนิดเดียว
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการคัดลายมือกันค่ะ ข้อควรปฏิบัติในการคัดลายมือ 1. การนั่ง นั่งหันหน้าเข้าหาโต๊ะ วางกระดาษตรงหน้าผู้เขียน 2. จับปากกาหรือดินสอให้ถูกวิธีในขณะที่เขียน อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเขียนคือ แขน มือ และนิ้ว จะต้องเคลื่อนไหวสัมพันธ์กัน 3. การเขียนตัวอักษร จะเริ่มต้นที่หัวตัวอักษร ซึ่งต้องไม่บอด และมีขนาดเดียวกัน 4. รูปแบบของตัวอักษร ควรเป็นรูปแบบเดียวกันในแต่ละครั้งที่เขียน คือแบบกลมหรือแบบเหลี่ยม 5. ระยะห่างของตัวอักษรหรือช่องไฟ ต้องเว้นช่องไฟให้เท่ากันอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ลายมือสวยงามและเป็นระเบียบ 6. การเว้นวรรคต้องได้ขนาดที่แน่นอน เช่น วรรคขนาด 2 ช่องตัวอักษร หรือ 4 ช่องตัวอักษร ปฏิบัติเหมือนกันทุกตอน เรามาดูวิธีการเขียนพยัญชนะกันนะคะ อันแรกค่ะคือการหยักค่ะ การหยักนะคะ นักเรียนต้องสังเกตดูพยัญชนะนะคะ ว่ามันมีลักษณะหยักยังไง ยกตัวอย่างเช่นผอผึ้งกับฟอฟันนะคะผอผึ้งจะหยักสูงครึ่งหนึ่งของตัวอักษรนะคะ ส่วนฟอฟันจะหยักสูงเท่ากับตัวอักษรค่ะ แล้วก็อันดับต่อมานะคะ คือฐานและตัวเชิง ครึ่งหนึ่งของตัวอักษรนะคะ สุดท้ายค่ะ หาง ฟอฟันกับสอเสือนะคะ ดูความยาวของหางค่ะ ไม่เกิน 3 ส่วนของบรรทัดเต็มค่ะ เรามาดูการเขียนสระกันบ้างนะคะ สระที่อยู่ด้านบนค่ะ วางไว้ส่วนที่ 3 ของบรรทัดเต็ม สระที่อยู่ใต้พยัญชนะ วางไว้ส่วนที่ 1 ของบรรทัดถัดไป ความสูงของสระค่ะ ไม่เกิน 3 ส่วนของบรรทัดเต็ม หางยาวครึ่งหนึ่งของตัวสระค่ะ การเขียนวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ที่อยู่ข้างบนพยัญชนะนะคะ จะวางไว้ส่วนที่ 3 ของบรรทัดค่ะ วรรณยุกต์ที่อยู่บนสระนะคะ วางไว้ส่วนที่ 4 ของบรรทัดค่ะ เรามาดูรูปแบบของการคัดลายมือแบบต่างๆกันนะคะ แบบแรกนะคะ ตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการค่ะ กรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้ดัดแปลงรูปแบบตัวอักษรของคุณสำริดวรรณกร เพื่อทำเป็นแบบฝึกหัดคัดลายมือสำหรับนักเรียนนะคะ ใช้ในโรงเรียนประถมทั่วประเทศ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 ค่ะ ตัวอักษรแบบหัวเหลี่ยมหรือแบบอาลักษณ์นะคะ มีลักษณะของความประณีตสวยงามค่ะ สัญลักษณ์ความเป็นไทย จึงเหมาะที่จะนำไปใช้ในการเขียน เช่นการเขียนบัตรอวยพร เขียนบัตรเชิญ เกียรติบัตร หรือการเขียนใบประกาศนียบัตรค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการคัดลายมือนะคะ ฝากนักเรียนที่รักของคุณครูทุกคนนะคะ ไปฝึกคัดลายมือแล้ว ครั้งหน้าเรามาดูกันว่าลายมือของเราจะสวยแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ